เรื่องเล่าอิสตันบูล เก้า ผมกลัวจนฉี่แทบราด shitting my pants กลัวจนแทบจะปัสสาวะอุจจาระราด หรือกลัวจนตัวสั่น คือคำที่ stevengerrard ใช้บรรยายสถานการณ์ในเวลานั้น จริงๆ แล้วลิเวอร์พูลได้เปรียบในการดวลจุดโทษอย่างมาก ต่อให้อังเดรเชฟเชนโกจะยิงลูกโทษลูกที่ ห้า ของทางฝั่งมิลานเข้าไป หงแดงก็ยังได้เปรียบที่จะชนะอยู่ดี หากมือสังหารคนที่ ห้า ไม่พลาด หลังการฉลองแชมป์เกิดขึ้นแฟนบอลยังไม่รู้ว่าใครจะทำหน้าที่นี้ แต่การเปิดเผยไม่นานหลังจากนั้นชัดเจนว่าเป็นกัปตันทีมอย่างสตีวี จี ผมไม่ได้มีสมาธิกับจุดโทษของเชฟเชนโกเลยผมโฟกัสกับลูกต่อไปของเรา ซึ่งมันน่ากลัวมากผมแทบฉี่ราดกางเกง เจอราร์ดเล่าย้อนอดีตเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ภาพที่ออกมาหลังจากนั้นก็ชัดเจนว่าสิ่งที่เจอราร์ดพูดไม่ได้เกินจริง เราจะเห็นหลังจาก jerzydudek เซฟจุดโทษได้และมีเพื่อนๆวิ่งไปดีใจ ทั้งเจมี่คาราเกอร์ที่เป็นตะคริวและดีดมาฮามันที่กระดูกเท้าแตก แต่เจอราร์ดที่เรารับรู้ว่ามีทั้งความเร็วและสมบูรณ์ไม่ใช่นักเตะกลุ่มแรกที่วิ่งไปถึงตัวผู้รักษาประตูโปแลนด์ มันเป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดเท่าที่ผมเคยอยู่ในสนามฟุตบอล ถึงอย่างนั้นถ้ามีใครเสนอให้ผมลบชื่อตัวเองออกไปในตอนนั้น และไม่ต้องเป็นคนยิงผมจะบอกเขาว่าผมยังอยากรับหน้าที่นี้ มีคนถามผมหลังจากนั้นว่าผิดหวังไหม ที่ไม่ได้เป็นคนยิงจุดโทษคว้าชัย แต่ผมไม่ต้องการแสงผมไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในค่ำคืนนั้น ผมยินดีมากตอนที่เจอร์ซี่เซฟลูกจุดโทษของเชฟเชนโก มันเป็นค่ำคืนที่ดีที่สุดในชีวิตของผม ไม่นับตอนที่ลูกของผมเกิด ถึงจะไม่ได้ยิงลูกสุดท้ายแต่ลูกโหม่งของเจอราร์ดที่เป็นประตูจุดประกาย ก็คือประตูที่สำคัญที่สุดในค่ำคืนนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย